พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าความเชื่อของท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหน เขาก็กลัวและอัศจรรย์ใจ พูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครนะ ถึงสั่งลมกับน้ำได้ แล้วมันก็เชื่อฟังท่าน พี่น้องอันนี้คือการอัศจรรย์ของพระเยซูนะ สิ่งหนึ่งที่พระเยซูต้องการจากเราก็คือความเชื่อ ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะพระเยซูตำหนิสาวกว่า ความเชื่อของพวกท่านอยู่ที่ไหนนะ เพราะว่าสาวกนั้นไม่เชื่อ ตอนนั้นที่พายุพัดกระหน่ำแล้วก็เรือกำลังจะจมนะคะสาวกก็แบบว่าตื่นตระหนกตกใจมากนะคะแล้วก็แตกตื่นมาปลุกพระเยซู พระเยซูตำหนิพวกเขานะว่าความเชื่อของเจ้าอยู่ที่ไหน สิ่งที่พระเยซูพูดเป็นในๆก็คือว่า เพราะว่าพระเยซูบอกแล้วว่า พระองค์จะทรงพาพวกเขาข้ามฝั่งไป เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์พูดแล้ว มันก็จะต้องสำเร็จตามที่พระองค์พูด แล้วเมื่อเกิดปัญหาระหว่างทางทำไมพวกเขาตื่นตระหนกตกใจ พวกเขาไม่เชื่อหรอว่าพระเยซูพูดแล้วว่าเราจะข้ามไปอีกฟากหนึ่ง แล้วเราจะไปไม่ได้เหรอนะคะนั่นคือสิ่งที่พระเยซูได้ถามสาวกซ้ำว่าความเชื่อของพวกเจ้าอยู่ที่ไหนนะคะวันนี้พระเยซูก็อาจจะถามพวกเราอยู่ก็ได้นะคะถ้าเรานั้นยังไม่สามารถวางใจในพระองค์ได้ เรายังกังวลในเรื่องของเงิน กังวลในเรื่องของงานสุขภาพ กังวลในเรื่องนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด พระเยซูกำลังถามเราว่าเจ้าไม่เชื่อเราเหรอ ความเชื่อของพวกเจ้าอยู่ที่ไหนนะคะเพราะว่าถ้าพระเยซูบอกแล้วว่า พระองค์ทรงให้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์กับเรา พระองค์ทรงให้สันติสุขกับเรา พระองค์ทรงแบกภาระของเรา พระองค์ทรงมีแผนงานที่ดีเลิศสำหรับเรา แล้วเราไม่เชื่อพระองค์เหรอ แล้วเรากำลังกังวลกับอะไรนะคะแทนที่เราจะกังวลแล้วก็ถาม แล้วก็วุ่นวาย พี่น้องให้เราใช้เวลาที่เรากังวลนะคะประกาศพระวจนะของพระเจ้านะคะว่า ลูกมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดี ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันจะทำให้เราแบบเครียดจนนอนไม่หลับนะคะแต่พี่น้องอย่าปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นกลืนกินเรานะคะเพราะว่าเราเป็นผู้เลือกที่เราจะให้อารมณ์เหล่านั้นเข้ามากินเรา หรือว่าเราจะเป็นผู้เลือกปล่อยอารมณ์เหล่านั้นไป แล้วเราเลือกที่เราจะมีความสุขต่อชีวิต เราเลือกที่เราจะเดินในสันติสุขที่พระเยซูทรงสัญญาไว้นะคะเพราะนั้น เราจะไม่ปล่อยให้อารมณ์ด้านลบเข้ามาครอบงำเราพี่น้อง แต่ให้เราย้อนมองกลับไปที่พระเยซูว่าพระองค์เป็นใครและเราเป็นใครนะเราเป็นลูกของพระองค์ พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราเป็นลูกเราก็เป็นทายาทเมื่อเราเป็นทายาทเราก็ได้รับมรดกจากพระองค์นะเพราะฉะนั้นมันไม่มีสิ่งใดที่พี่น้องไม่ได้รับเลยนะคะทุกสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเราเราได้รับทุกอย่าง การเลี้ยงดูการปกป้องการจัดเตรียมทุกอย่างพี่น้อง เพียงแต่พี่น้องนะคะละความกังวลแล้วก็หันมาขอบคุณพระองค์แทนว่าพระเยซูลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมในวันนี้ในวันพรุ่งนี้และตลอดไปลูกขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ไม่ทอดทิ้งลูกเลยไม่ว่าลูกจะอยู่ในสถานการณ์ไหนพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับลูกทุกอย่างและในทุกสถานการณ์นี้ลูกขอบคุณพระเจ้าที่สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงให้ลูกนั้นเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นเป็นคนที่ใช้การได้เป็นคนที่จะได้อยู่ในความครบบริบูรณ์ของพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ให้การทดสอบทุกอย่างนี้จะกลับกลายเป็นผลดีสำหรับลูกแล้วขอบคุณพระเยซูสำหรับน้ำพระทัยของพระองค์ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของลูกพระองค์จะทรงเปลี่ยนให้กลับกลายเป็นผลดีสำหรับลูกทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้น เราขอบคุณพระองค์ล่วงหน้าแล้วพี่น้องไม่ต้องกลัวสิ่งใดในพระนามพระเยซูผูกมัดวิญญาณแห่งความกลัวขับไล่ความกังวลทุกอย่างแต่เบิกสันติสุขความชื่นชมยินดีของพระเจ้าเข้ามาครอบครองจิตใจของเรานะคะเป็นสันติสุขที่โลกนี้ให้ไม่ได้แต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ให้เราได้นะคะ พี่น้องอย่าปล่อยให้ความกังวลเข้ามาครอบงำนะแต่ขอให้พระวจนะของพระเจ้าเข้ามาแทนที่ความกังวลของเรานะคะความกังวลนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนทิศทางได้ด้วยพระคำของพระเจ้าที่เติมเข้าไปในช่องว่างนะคะงั้นอย่าปล่อยให้ความคิดของเราว่างหรืออย่าปล่อยให้ความคิดของเราฟุ้งซ่านแต่พี่น้องใคร่ครวญพระสัญญาของพระเจ้าตลอดเวลานะคะแล้วเราจะพบสันติสุขขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ